แต่ละหน่วยงาน เขามักจะมีอะไร ส่วนใหญ่ก็คือมีการรักษา ยามทุกบริษัททุกหมู่บ้าน เขาฝึกการเป็นยามรักษาที่ว่ารปภ.เนี่ย รักษาความปลอดภัย แล้วเรามีอะไรที่จะรักษาความปลอดภัยให้กับ ชีวิตเรา แม่ทัพภาคสองเขาก็ป้องกันไว้ทางภาคนู้นเพื่อไม่ให้ใครลุกลามเข้ามา บางท่านก็ อาจหาที่จะรักษาฝึกฝนมาดีทำใจดีด้วย ถึงแม้จะโดน พูดว่าอยู่ฝั่งโน้น แต่ก็ไม่ถือโทษโกรธเคือง นั่นแสดงเขาว่า แม่ทัพภาคสองมีอะไรรักษาใจ ให้อยู่ได้อย่างปกติ ไม่ขัดเคืองไม่โกรธแค้น อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเราไม่รักษาความปลอดภัยให้กับชีวิตจิตใจ จิตใจเราก็จะถูกปล้นถูกย่ำยีถูกทำร้าย แบบยับเยินเลยนั่นจึงต้องบอกว่าการที่จะมีอะไรรักษาใจเป็นแม่ทัพ ที่ป้องกันทุกข์และกิเลสได้ดีที่สุดไหนลองตอบดิ แม่ทัพ สู้ยันผลักดันกิเลสและทุกข์ แม่ เมื่อ2 วันนี้นะถามคนที่มาวัดมาทำบุญที่วัดเนี่ย บอกมาวัดทำไมกัน ตอบกันเยอะ ทั้งวัดแต่ตอบไม่ถูกเป๊ะ มีเฉียวอยู่คนเดียว ได้ทุเรียนเป็นลูกหนึ่ง แม้เดี๋ยวคราวหน้าถ้าฝึกอีกจะต้องเอารางวัลมา ล่อใจให้ตอบให้ถูกให้คิดให้ได้ อ้าวลองนึกอีกทีนะ แม่ทัพที่จะยันกับกิเลสและทุกข์ให้กับชีวิตจิตใจเราคืออะไร สติ ถ้าเราไม่ฝึกสติให้เหมือนกับเขาฝึกรปภ.หมู่บ้านเนี่ยจะเข้ากะเข้าเวรเข้ายามเนี่ยเขาต้องมาฝึกก่อนหนึ่งสังเกตเหตุการณ์ให้ดี ผู้ร้ายจะเข้ามาย่ำยีหมู่บ้านเราทำไง เขาฝึกสติ ในการป้องกันหมู่บ้าน เราเนี่ยต้องฝึกสติป้องกันใจ ไม่ให้กิเลสและทุกข์เข้ามา จึงมีคำปฏิบัติธรรมที่เขาชูธงกันแทบทุกสำนักเลย เจริญสติรักษาจิต คำนี้ ไหนลองว่าตามนี้ สติรักษาจิต โอ้ทีนี้แจ๋วเลย ถ้าเราไม่เจริญสติรักษาจิต
รักษาจิตไว้นะ
สติอ่อนสติต่ำหรือสติแตกหรือเสียสติ หรือไม่มีสติ แสดงว่าเราไม่มีรปภ.รักษาใจให้เรา รปภ.นี้นะ สตินี้จะไปจ้างบริษัทไหน ไม่ได้ นอกจากพุทธบริษัท นอกจากพุทธบริษัท เมื่อกี้นี้ยังไม่ได้เฉลย รู้แล้วยังว่ามาวัดทำไม คนที่ตอบถูกก็บอก มาทนุบำรุง แค่นี้ได้ครึ่งหนึ่ง ถ้าตอบว่า มาทำหน้าที่ทนุบำรุงพระศาสนาและปกป้องคุ้มครอง เรามีหน้าที่ชาวพุทธเนี่ยทนุบำรุงปกป้องคุ้มครอง และต่างฝ่ายต่างก็ ปลุกระดมให้ทำหน้าที่ เราต้องตอบสั้นๆว่ามาทำหน้าที่ความเป็นชาวพุทธ เนี่ยถ้าตอบอย่างนี้เราเป๊ะเลย ถ้ามาวัดทำบุญเฉยๆไม่ได้มาทนุบำรุงอะไรเลย ใจเราต้องคิดว่าเราจะมาเพื่อนำอาหารเนี่ย มาถวายพระเพื่อทนุบำรุงให้พระท่านมี แรงท่านก็จะได้ทำหน้าที่อบรมสั่งสอนเผยแพร่ พระมีหน้าที่อบรมเผยแพร่สั่งสอน เมื่อโยมมาวัด นำอาหารมาถวายแล้ว ก็ได้ทำหน้าที่ฟังธรรมอีก ไอ้การศึกษาฝึกฝนฟังธรรมเนี่ย เป็นหน้าที่ไหม ชาวพุทธที่แย่ที่สุดมาวัดก็ไม่มา ฟังแล้วก็ไม่ฟังทำก็ไม่ทำ เป็นชาวพุทธที่ไม่ทำหน้าที่เนี่ย
ไปสอบ
ถือว่าเป็นชาวพุทธได้ไหม
อะไรก็ไม่เอาอยู่ได้
ไม่ได้ ไม่เคยมาทำหน้าที่ความเป็นชาวพุทธ ก็อยู่ลอยๆโดยทะเบียนบ้าน สมโนครัวว่าเป็นชาวพุทธ แต่พฤติกรรมไม่ได้มีความเป็นชาวพุทธเลย นั้นการเรามาฝึกเจริญสติ ให้สติตามทันให้สติมันเล่นจ๊ะเอกับกิเลส วิเศษที่สุด พอกิเลสจะเข้ามาก็แน่ๆดูแลดูแลมาแล้วมาแล้ว ถ้าเล่นจ๊ะเอกับกิเลสไม่เป็นนะ ชาตินี้ทั้งชาติ จะรักษาจิตไม่เป็นเลย จะรักษาไม่เป็นเลย เพราะว่า เห็น กิเลสเข้ามา ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะก็ปฏิบัติเพื่อให้เห็น เหตุของทุกข์ คือกิเลสเนี่ยเป็นเหตุของทุกข์นั้นมันเข้ามาแล้วเราไม่รู้ เหมือนแมว นะ มันไม่ค่อยดูหนูเลย หนูก็กัดผ้ากัดอะไรต่ออะไรของบ้านเจ้าของมันนะเสียหายหมด แต่บางตัวนี่ไม่ได้เลย มันดมดมดมกลิ่นรู้เลยนะกลิ่นแบบเนี้ยอย่างนี้มีหนู มันคอยก้มคอยมุดคอยมอง คอยจ้องคอยจับ บ้านนั้นก็หนูไม่ค่อยเหลือไม่ค่อยอยู่ไปหมดก็เหมือนข้าศึกทุกข์จะไม่อยู่กับเราหรอก ถ้าเราเล่นจะเอกกับมัน นะ แล้วพระที่บวชที่อยู่ได้เนี่ย ต้องสำคัญที่สุดอยู่เรื่องหนึ่ง ของตาแย้มแกไม่ได้เล่นจะเอกกับกิเลส ต้องตาแย้มเลยพระเท่า ใช่ไหม อามาอยู่สวนโมกหลวงพ่อพุทธทาสบอกเล่นจะเอไว้ พอเห็นอะไรปั๊บก็บริกรรมรู้ว่าเห็นแล้วเห็นแล้วระวังระวังอย่ารักอย่าชังอย่าวูบวาบไปกับมัน ทุกวันนี้มันเรื่องของเรื่องคืออะไร วูบ เห็นผัวเขาหล่อวูบเห็นเมียเขาสวยวูบ เห็นข้าวของเงินทองมีค่าเขาวางเผลอไว้ วูบ นี่ ถ้าไม่เจริญหรือไม่ฝึกสติมันก็จะวูบ วูบเลย นะ อามาที่รอดมาได้ไม่ไปวูบกับใครเนี่ย ก็เพราะว่า เราได้ฝึกมาพอสมควร ถ้าไม่ฝึกป่านนี้ไม่รู้วูบไปไหนแล้ว ไม่มีพระพยอมเนี่ย อาจเป็นไอยอมผัวไอ้นั่นพ่อไอ้นี่ไป เพราะฉะนั้นต้อง ฝึกให้ได้ ใครสติไม่ขึ้นไม่ฟื้นไม่ฟูขึ้นมา แฟบไปหายไป ก็ต้องใจหายเถอะว่า เรานี่ไม่ได้ดีแล้วชาตินี้ เพราะว่าได้อะไรก็ไม่ดีเท่ากับได้ดี ได้ดีก็คือได้สติมาดูกิเลสทันดูทุกข์ทัน นี่คือวิเศษที่สุดของชีวิตในความเป็นพุทธบริษัท ถ้าพุทธบริษัทไม่ได้เรื่องนี้กับเขาเลย ถ้าเป็นพระสึกไปแล้วไม่ได้เรื่องอะไรเลย เขาไม่เรียกทิศนะ เขาต่อท้ายให้ ทิศเนี่ยก็แปลว่าบัณฑิตแปลว่ารู้อะไรมาบ้างแล้ว เรียกว่าทิศหรือบัณฑิต บัณฑิตบัณฑิต แต่ถ้าสึกไปไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเขาเรียกทิศถือถือ ทิศซื่อบื้อ ทิศไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย แล้วแม่ขาวล่ะ ถ้าแม่ขาวมาแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม่ขาวซื่อบื้อ แม่ขาวถือถือ เสียหายนะ มันต้องมาหาแม่ขาววัดสวนแก้วฉลาด แม่ขาววัดสวนแก้วรู้เท่ารู้ทันรู้แก้รู้กัน นั้นการฝึกให้มันเร็วให้มันไวให้มันมีทักษะ สมัยนี้เขาเรียกทักษะแต่ทางหลักศัพท์ศาสนาจริงๆใช้คำว่าวสี วสีแปลว่ามันคล่องเลย มันเร็วมันคล่อง มันมาไวมาทันการ สติมาทันการ มาเร็วมาไวมาแบบคล่องตัวที่จะมา ไล่ ข้าศึกกิเลสและทุกข์ออกจากเรา ไม่งั้นก็เขาไม่จ้างรปภ.ไว้หรอก เพราะรปภ.ก็ต้องฝึกบริษัทที่ตั้งรับรปภ.ไปเฝ้าบ้านเฝ้ายามเนี่ย เขาฝึกก่อนว่าจะได้ไม่ใช่ใครจะมาเป็นมาเลย นะ ใครจะจับเป็นมาเลยมาเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย รับรองเลยว่า แย่ เอาทีหลังอย่าลืมนะฝึกสติให้มาทันรู้ทัน ตะกี้ใครมาไม่ทันบ้าง ตะกี้ลงไปแล้วเอาไปได้เข้าห้องส้วม ทำไมไม่เตรียมไม่พร้อม แล้วบางคนก็ไม่รู้ พระเทศก็คุยแข่ง นี่เขาเรียกว่าอะไร ขออภัยนะ เพราะว่าฟังเทศ เหมือนอะไร คุยกันแซ่บ เหมือนแรดฟังเทศ ถ้าเทศแล้วฟังกันดีฟังกันสงบฟังกันสงบเสงี่ยมอย่างนี้ก็เรียกว่าฟังด้วยสติ มีสติกำกับควบคุมตัวเองให้อยู่ในมารยาทที่ดีงามสมบัติชาวพุทธที่ดีงาม คือสมบัติชาวพุทธที่ดีงามเนี่ย เขาจะมีวัฒนธรรมประจำตัวประจำใจ จะไม่ ทำลาย ระเบียบจารีตประเพณี นะ ช่วยกันรักษาไว้นะเวลาพระจะมาเทศมาบรรยายต้องพร้อม พระจึงถามว่าพร้อมจะฟังหรือยัง บางคนบอกพร้อมเพิ่แป๊บเดียวคุยต่ออีกแล้ว อย่างนี้ไม่พร้อม ถ้าพร้อมต้องนั่งโอหิตะโสโต คำนี้เมื่อก่อนเนี้ยพระจะบอกโยม เริ่มเจริญโอหิตะโสโต ฟังเทศฟังธรรมได้แล้ว โอหิตะโสโตแปลว่า เตรียมฟังแบบหูผึ่งตาตั้ง หูผึ่งตาตั้ง ตาเพ่งดูพระเทศ เมื่อก่อนนี้ก็บอกพระเนี่ย แล้วขึ้นเทศโยมเพ่งพระจนพระต้องเอาตาลปัตรมาบังหน้า ไม่งั้นเสียสมาธิ ที่มีตาลปัตรเพราะมันไม่มี เอาละยังไงเสียก็ขอให้ มาแล้วก็ ใช้เวลาฝึกเต็มที่ ฝึกฝนฝึกฝืนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในพุทธศาสนาประโยคนึง และ พุทธเจ้าตรัสว่าไง มนุษย์จะประเสริฐเนี่ย ไม่เกิดการฝึกไม่เป็นทางไม่มีทาง ทำโตเสโถ มนุษย์เสสุ มนุษย์จะประเสริฐต้องเกิดจากการฝึก ลิงเนี่ยมีค่าตัวแพงเล่นละครลิงได้ เขาเอามันไปทำ ไปฝึก ช้างม้าวัวควายอะไรต่างๆจะไถนาได้นี่ บางตัวนี่โอ้โหต้องสนจมูกต้องดึงต้อง มีอะไรบอกซ้ายบอกขวามันเรื่อย ฝึกจนกระทั่งมันไถนานะนิ่ง ได้หน้างานได้เนื้องานเยอะ แต่ถ้ามันฟุดฟัดอึดอัดมันพยศ ฝึกไม่ได้ พระพุทธเจ้าเคย ถูกถามว่า ท่านฝึกสาวกของท่านยังไง สารถี ฝึกมา พระเจ้าไม่รีบตอบย้อนถามว่าแล้วท่านฝึกม้าท่านยังไง ก็บอกว่าไอ้ตัวไหนฝึกง่าย ก็ใช้ไม้นวมนิ่มๆไอ้ตัวไหนฝึกยากก็ลงแส้ ต้องตีด้วยแส้ ไอ้นี่ฝึกยากดื้อ ต้องใช้แส้หวดถึงจะไปถูกทาง แล้วเขาก็ย้อนถามพระพุทธเจ้าเขาก็ย้อนถามว่าและพระองค์ฝึกสาวกยังไง เช่นเดียวกัน ลูกไหนคนไหนฝึกง่ายสอนง่าย แล้วก็ใช้คำนิ่มๆนวลๆชวนให้ปฏิบัติ แต่ดื้อ ภิกษุทองทุมังกุพวกหน้าด้านเก้อยาก พระองค์ก็บอกก็เหมือนท่าน ก็ใช้แส้ บางทีก็ต้องฆ่าทิ้งไป เอ้า เป็นพระพุทธเจ้าเราฆ่าทิ้งได้ไง เราฆ่าแบบอริยวินัย คือปล่อยให้เขาไปตามเวรตามกรรมไม่เตือนไม่สอน เขาก็จะไปรับกรรมไม่มีใครเตือนใครสอนเขาก็จะลุยบาปลุยกรรมเขาไม่มีใครเตือนใครสอน นี่เพราะนั้นเราฝึกให้ได้ ไม่ต้องให้ลงแส้นะ ไม่ต้องมาชี้หน้าใจเขาคนนี้แย่เขาหน้าอย่ามาอีกนะ อย่างนี้ก็เรียกว่ามันก็ลงแส้นะ ถ้าว่ากันแรงๆผมอย่ามาเลยถ้ามาแล้วทำตัวอย่างนี้อย่ามาเลยอย่างนี้ก็เรียก ให้ไปตามยถากรรม คนที่ฝึกไม่ได้เนี่ย มีเยอะไหม พระพุทธเจ้าถึงใช้คำว่า เราเป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษ ที่สมควรฝึกได้เท่านั้น เราไม่สามารถฝึกคนที่ฝึกไม่ได้ คนดื้อด้าน คนหัวแข็ง คนไร้ยางอายฝึกไม่ได้ท่านก็ไม่ฝึก ใช้คำว่าฆ่าโดยพรหมจรรย์ ภิกษุรูปไหนดื้อด้านฆ่าโดยพรหมจรรย์ไม่เตือนไม่สอน ปล่อยก็รับกรรมบาปไปตามยถากรรมไป นี่นะ วันนี้คงไม่ต้อง ลงแส้นะ ทำกันดีๆทำกันสบายๆเต็มใจทำ ตั้งใจทำ แล้วก็แข็งใจทำ เดี๋ยวก็สำเร็จได้ นะ พุทธเจ้าบอกว่า โลกนี้จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ ถ้ายังมีปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด ไม่มีใครเอาเหรียญแปดชอบขึ้นมา นี่คนมาเยอะวันนี้ น่าจะไปเอามา รู้อย่างที่วัดมีเหรียญ ออกเหรียญมานานแล้ว ออกตั้งรุ่นจตุคามรามเทพออกนะชื่อเหรียญแปดชอบ เห็นชอบดำริชอบพูดจาชอบทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบ เป็นสมาธิชอบเนี่ยเรียกว่า อริยมรรคมีองค์แปดเป็นทางเดินอันประเสริฐ เดี๋ยววันนี้ เขาไปเจอมาโลกแปด ตอนนั้นหายไป3 4 ปี 5 ปี ไม่เคยได้พูดเรื่องนี้ไม่เคยได้เอามาดู เพราะเขาไปเก็บซ่อนไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่เพิ่งไปเจอมา เมื่อไม่กี่วันนี้ เพิ่งไปเจอมาไม่กี่วัน เดี๋ยว ลองดูนะ อยากดูไหมเอา ชูเกียรติชูเกียรติให้ไวหน่อยชูเกียรติไปแบบไวหน่อย เหรียญแปดชอบ เป็นเหรียญลึกซึ้งไม่ใช่เหรียญลึกลับแบบไสยศาสตร์ ถ้าเป็นเหรียญไสยศาสตร์เขาจะเขกเป่าลึกลับลึก โฆษณาความลึกลับมหัศจรรย์อย่างนั้นมหัศจรรย์อย่างนี้ แต่ถ้ามีแปดชอบเนี่ย มันลึกซึ้ง แล้วก็คุ้มครองทางเดินชีวิตเราให้ไปสู่ความประเสริฐตลอดไป ตอนนั้นมีคนเอาไปทำกรอบ แขวนสร้อยแต่อย่าไปแขวนคอนะมันหนักใหญ่ ใหญ่ เอาแขวนไว้ระดับสายตา เช้าตื่นมาไปเพ่งดู แปดชอบมีอะไรแล้วเรามีแปดชอบหรือยัง ถ้าเราไม่มีแปดชอบ ขอไป ใครๆก็ไม่ชอบเรา เพราะเราไม่มีแปดชอบนะ เราไม่มีแปดชอบ อันนี้สำคัญมาก ขอให้ เราพยายามมีแปดชอบให้ดี เนี่ยเอาอีกแล้วชอบของจะได้ตอนประเทศอีกแล้ว ทำอะไรให้มัน หนึ่งสองสามบันไดทีละขั้น อย่าข้ามก้าวพร้อมกันทีเดียวก้าวขาขึ้นบันไดทีละ สองขั้นแต่สองขาสามขาขั้นเดียวนี้ได้ไหม ต้อง หนึ่งก้าวทีละขั้น ก่อนจะมาก่อนจะทำอะไร ขอให้ว่าตอนฟังเทศน์เงียบสงบ เมื่อก่อนนี้อาตมาเอาจริงเอาจังนะ เอาจริงเรื่องนี้มาก เพราะพระพุทธเจ้าหลวงพ่อพุทธบอก ไม่มีสมบัติชาวพุทธ แล้วจะได้มรรคผลอะไรต่อชาวพุทธ เพราะว่าสมบัติชาวพุทธนี่ คือหนึ่ง ศึกษาเรียนรู้ด้วยความเคารพ เขาเรียกว่า เรียนรู้ธรรมะด้วยความเคารพ เคารพในการศึกษา ถ้าไม่เคารพการศึกษาเรียนไม่จบสอบตก เพราะนั้นเรื่อง เคารพในการศึกษาเนี่ยสำคัญ และก็ พยายามอย่าออกอาการ ฟังไปเมื่อไหร่จะจบสักที กูผิดแล้วผิดอีก วันนี้ไม่รู้ละเมอเพ้อพกอะไรพูดไม่รู้จักจบ ถ้าอย่างนี้แล้วก็ แย่ เรียกว่าแย่ เอาละวัดนี้ไม่เคยทำอะไรที่ เป็นสายมู ไหนเราเอากระดาษ พยัญชนะมาอ่านนี้ อยากให้เอาไปกระจายทั่วประเทศ ไหนใครเพิ่งมาวันนี้ยกมือ ใครยังไม่รู้เรื่องพยัญ ยังไม่รู้นะ พยัญนี่ ยันในธรรมดามีต่อเต่ากะลันแต่ยันของเราไม่มีต่อเต่ากะลัน ชื่อว่ายันกันโจรชกันสามก๊ก โจรสามก๊กได้แก่โลภโกรธหลง ไอ้สามก๊กนี่มันไม่ได้ปล้นเอาเงินเอาทองเหมือนปล้นธนาคารปล้นร้านทองนะ มันปล้นเอาสมบัติความเป็นมนุษย์ เราเคยมีศีลมีธรรมมีความสงบเสงี่ยมดี แต่พอถูกโลภโกรธหลงเข้าครอบงำแล้วจะถูกถามคำหนึ่งซึ่งทั่วไปได้ยินกันแล้ว อ้าวลองดูดิตรงกับที่เรา จะพูดไหม จะถูกคำถามด้วยคำว่า ความเป็นมนุษย์ยังเหลืออยู่ไหม ความเป็นคนยังเหลืออยู่ไหม ถ้าลูกมันโกรธแม่ทุบตีแม่ ไอ้ความข้างบ้านจะต้องบอกเฮ้ยมึงเป็นลูกยังเป็นมีมนุษย์เหลืออยู่ไหม ความเป็นมนุษย์ยังเหลืออยู่ไหมกับแม่เนี่ย นะ เดี๋ยวเอาไป แปะประดับสายตา แล้วก็เลียนแบบน้องไนท์ซะหน่อยก็ได้ แล้วคุณก็แปะ แต่ศีลสมาธิปัญญา เรียกศีลสมาธิปัญญารักษาเอา แต่เดี๋ยวเอาไปก็ได้คนละใบ บางคนเขา มีราคาแต่นี้เป็นเหรียญแล้วแต่จะให้ อ้าวนี่ เหรียญตรีรัตนะท่านี้คือศีลสมาธิปัญญา และในนี้จะเขียนรอบองค์นี้ว่าเห็นชอบดำริชอบพูดจาชอบทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบ เรียกว่าเหรียญอายุมีองค์แปดหรือเหรียญแปดชอบ ถ้าคนเราเห็นชอบไม่เห็นผิดเป็นชอบไม่เห็นชั่วเป็นดีไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวแค่ข้อแรกข้อเดียวก็ ไปทางสวรรค์นะ แต่มิจฉาทิฏฐิเห็นผิด เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเจ็บตัวแน่นอน เมื่อก่อนนี้เขาขาย400 500นะ เดี๋ยวนี้วันนี้แล้วแต่จะให้ แต่ไม่ใช่บาทนึงเอา3 เหรียญนะ ได้คนละ1 เหรียญเพราะว่ามันเหลือน้อยนะ แต่แล้วแต่จะให้ แล้วแต่จะให้50 บาท100ขึ้น100ได้ เอาละสุดท้ายขออวยพร ขอให้ท่านประสบความสุขสำเร็จ เกิดมรรคเกิดผล เกิดมีทักษะในการฝึกสติ ด้วยกันทุกท่านทุกคน